สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์เราว่าทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ยังเดินอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็น อี พี ที่สองนะทุกคน วันนี้ผ้าไหมมาน้อยนะคะฝน
กันฟอง
มาเนี่ย
ทำไมชอบจังเลยอ่ะ
น้องเขากำลังไลฟ์อยู่
ด้วยความที่หนูเห็นเห็นสัมผัสเนื้อแล้วหนูชอบแล้วแล้วคือของก็สวยด้วยอ๋อแล้วมันเป็นแบบ
โอ้ตกน้ำ โอเคนะ
ซื้อหกสิบเลยนะเนี่ย
อันนี้ผ้าไหมบ้านสวายนะทุกคน ร้านผ้าไหมมาน้อยเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะหวัดดีจ้าเธอหวัดดีจ้า โอ้เจ็บขาเองกล่าวว่าออกแล้ว <laughs> เออ นะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ ผ้าสีธรรมชาติ อันนี้ผ้าลายเพ้น เพ้นสีสวยๆนะทุกคน สีใบไม้นะคะ มีหมดนะทุกคนเนาะ ก็มาเลือกได้ นี่เสื้อผ้าไหม นะคะ อันนี้ก็ผ้าไหมบ้านสวายหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ากำลังกินเขานะ อ๋อได้ยังกิน เออค่ะจ้าโอเค สวยเนาะผ้าไหมเขานี่ อืม นี่งามแต่ว่า ผ้าไหมบ้านสวาย อันนี้ผ้าข้ามบ่หลังครับ
ค่ะค่ะ
ข้าม
ช้าง
ข้ามโหนช้าง โหนช้างนะคะ สวยๆนะทุกคนเนี่ย
คือลายไม่ต้องเยอะ
วันนี้แอดมินจะให้ดูบรรยากาศก็พอนะคะ เพราะว่าแอดมิน หมดแรง <laughs> สภาพ รองเท้าก็เปียก นะคะทุกคน อ้าวบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนะคะนี่คือตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ มาเดินช็อปเดินซื้อกันได้นะคะทุกคน นี่ชมบรรยากาศไปนะ สวัสดีค่ะ สวยเขาให้นุ่งซินสวยแบบไทยๆเออนะคะ นะคะ อ่านะคะเธอ
จะธรรมชาติอย่าง
อืม ขึ้นเท่าไรนี่เธอ
อันนี้นะ
อืม
อันนี้ก็ราคาขายอยู่ที่สองพันสอง
อืมสวยอยู่
ก็มีนานา
นะคะอืม เขาเดินแล้วเธอเขาเดินแล้วเขาเหนื่อยปวดอยู่นี่ อ่ะเดินชมบรรยากาศผ้าไหมนะทุกคนก่อนเข้าบ้านนะคะ วันนี้ไม่ไม่สัมภาษณ์ร้านนะคะ ดูผ้าไหมไม่สัมภาษณ์นะทุกคน เพราะว่าหมดแรง หมดแรงจริงๆ นะคะ นี่ฝั่งนี้นะ อืม
อ๋อดีนะไม่ต้องออกมาเพราะว่า
อันนี้ผ้าไหมสวยๆโอ้
เป็นมากช่วงนี้เขาไม่มีของจะ แต่ผ้าไหมบ้านตลาดไม่แพง แล้วที่บ้านก็ดีเนาะ
อยู่ไหน
ที่สวาย ต้องออก
โอ้เก็บริมแน่นมากสบาย แต่ว่าตัดออกมาแล้วริมก็อยู่ข้างในนู่นแหละไม่ได้อยู่ข้างนอกหรอก มันมีคุณครูคนนึงแกเอาไปตัดพวงทวิตขาย
ได้มาซื้อไปเอ้ยได้มาใช้ไป
TikTok ขายอ่ะ ก็จะมาเอาผ้า
เนี่ยสวยค่ะทุกคน แต่ละร้านนะคะ
อ๋อมันก็ต้องให้
เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะหลายร้านเลยนะ
แกบอกว่าเมื่อก่อนแก ตัดนุ่งเองแล้วทีนี้
มีร้านโชกุนผ้าไหม
เก่งลูกจะไม่ทำอะไร
นะคะ
เป็นงั้นนะแม่เก่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องโชกุนผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะทุกคน จะเข้าบ้านแล้ว อันนี้ก็จะร้าน คุณแปมผ้าไทยนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แปมมาดีจ้า มีมดแห้งเราหรือเอ้ย พอมีแห้งสิเบาเลยมั้ยนี่
บ่มีแห้งบ่แม่จ๋า
<laughs> ที่กลับบ้านสวัสดีค่ะสวยๆนะ
ร้านคุณแปมผ้าไทยนะคะ
เออมา
เรียนเชิญค่ะ ไปชมได้เลยค่ะ
<laughs> เออนะคะทุกคน
มาชมคุณคุณแม่บ่มีแห้ง
อืมเดี๋ยวบอกมีแห้งเดี๋ยวแม่ย่างที่กลับแล้วละอ่ะ
จ้าจ้า
แล้วก็แล้วย่างไงชมได้ซื้อมัน
แม่แม่กินอะไรไหมนั่งก่อนอ่ะนั่งก่อนเดี๋ยวแปม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะเข้าบ้านแล้ว
ไม่ไหวใช่ไหม
เออจะเข้าบ้านแล้ว โอเคนะคะทุกคนก็พาเดินชมม้าใหม่นะอ่ะแม่คือมาอยู่บ้านนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นน้ำมันเยอะ
เห็นนะมันเยอะนุ๊กหนูยังเปียกรองเท้าเลยนี่หนูว่าหนูจะให้เย็บแต่ว่าหนูสอยนะ เดี๋ยว <laughs> ลูกลูกลูกชายว่าบ่ให้ยิบตรงไหมแม่
นุ่งอย่างนี้แหละเวลานั้นก็
อืม โอ้ยเขาเมื่อยแม่เขาเมื่อยเขาหิวเหรอพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาชมเฉยๆวันนี้นะชมนะทุกคนพี่ตะวันเมื่อยเหรอพี่ตะวันบ่เมีย เมื่อยคือพี่ตะวันบ่เว้าละ
ชมเฉยๆวันนี้หมดแรงแล้วใช่ไหมคะ
ไปลุยนู่นไง
ไปอยู่เวทีมาใช่ไหมคะหมดแรงไปรำกันตรึมมาแน่ๆเลยพี่ตะวันนี่
ฮะ
ไปรำกันตรึมมาแน่ๆเลย
ไม่ไม่ได้ลำ โอเคค่ะ อ่ะนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมก็ชมผ้าไหมนะคะทุกคนเนาะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมไม่มานะคะมาน้อยนะคะวันนี้ก็มาเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะคะที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะสนใจก็มาช็อปมาซื้อกัน นะคะทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะฝนตกถ้าฝนตกก็ยังมีมาขายนะคะเจ้าที่อยู่ใกล้ก็มานะคะมา ขายมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เนี่ย อันนี้ร้านนี้เขา นี่นะคะผ้าไหม สวยค่ะทุกคน อันนี้ที่ร้านลงให้ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่บอก เอฟ ซี สนใจนะ เนี่ยร้านเก่านะคะ ก็บอกก็อยากมานะคะ นี่ผ้าไหมอยู่ตรงนี้นะ ร้านที่ผ้าสวยๆที่แอดมินให้ดูนั่นแหละวันนั้นนะ นี่ก็ผ้าไหม ผ้าไหมเออ เขาศรีนรินทร์นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เหนื่อยเลยไม่สัมภาษณ์ อืมนะคะทุกคน ค่ะไม่เป็นไรค่ะ วันวันนี้วันนี้เหนื่อยเลยเลยไม่เจาะไงก็เลยถ่าย ให้เขาดูนะ ไหนนะคะทุกคนผ้าหนุ่มๆอยู่ตรงแค่นี้อำเภอศรีนรงค์ค่ะ ชอบผ้ายอยผ้าชายนะ นี่นะ โอเค อันนี้ผ้าไหมอำเภอจอมพระเสื้อไทย ของพี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะเขาขายอยู่ตรงจุดนี้ผ้าไหมนะคะพี่นยรัตน์นะคะ เอาเลยพี่เอาเลย เขาเก็บอีกหนึ่งนาที อันนะคะก็มาของพี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้แกขายอยู่ แกขายอยู่ตลาด นัดผ้าไหมแล้วก็ตลาดจีนมอนะทุกคนก็มาเลือกซื้อเลือกซื้อกันได้นะคะผ้าไหม นี่ทุกๆวันเสาร์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะมาชอบมาซื้อกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ก็คงจะถูกใจ ในผ้าไหมสวยๆในวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ